ครับผม สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 24 ก็เดี๋ยวจะมีการเดินทางไปที่ อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อไปทดลองขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะ ก็อันนี้เป็นแบรนด์ H SEM Motor เดี๋ยวจะไปลองดูได้ข่าวว่ามีประมาณ 4 รุ่นให้ลองขับนะ ก็เดี๋ยวจะไปลองดูว่าสเปค เป็นยังไง การชาร์จไฟอะไรเป็นยังไงนะ แล้วก็ราคาแต่ละรุ่นเป็นยังไง ก็วันนี้เดินทางกับนี่ครับบกเดฟนะครับผม แล้วก็คุณกฤติครับผมนิวซี่ เป็นคนขับรถนะฮะ เดี๋ยวไปลองดูว่าหน้างานจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ โรงงานของ H SEM Motor นะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่วันนี้จะได้ลองขับกันนะครับผม ซึ่งก็มีหลายรุ่นอยู่นะฮะ แล้วก็หน้าตาแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไป ส่วนเรื่องตัวสเปคว่าตัวแบตเตอรี่เป็นยังไง การชาร์จไฟเป็นยังไง แล้วก็ราคาในแต่ละรุ่นเป็นไง เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม ก็น่าจะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะได้ลองขับแล้วก็พาชมกันครับ โอเคครับผมก็ได้ลองขับเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า H SEM Motor คือเมื่อกี้ผมลองขับเนี่ยได้ลองขับไป 3 รุ่น วันนี้ทั้งหมดมี 3 รุ่นแต่ว่าเป็น 4 คันนะฮะซึ่งมันจะเริ่มต้นด้วยรุ่นเล็กก็คือรุ่น SM Ciao นะครับแล้วก็จะมีรุ่นของMobila S Mobila G แล้วก็รุ่น SM Wing นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะในแต่ละรุ่นว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับมาครับก็เริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า SM ที่เป็นรุ่นเล็กสุดก็คือรุ่น Ciao นะครับ Ciao ก็คือภาษาอิตาเลียนนั่นเองแปลว่าสวัสดี ก็ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดเลยนะครับ ราคารุ่น Ciao เนี่ยอยู่ที่ 49,700 บาทนะก็ราคาถือว่า จะเรียกว่าถูกไหมสำหรับรถไฟฟ้าก็คือ ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นนะ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่านี่แค่ราคาเริ่มต้นสำหรับรุ่นเล็ก 49,700 บาทนะ ตัวนี้ก็ให้มาด้วยด้านหน้าไฟ LED นะครับ ให้เป็นไฟ LED มาเลย แล้วก็มีตัว Daytime Running Light ที่เป็นไฟวงแหวนตรงนี้
สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีไฟส่องหลังนะครับ
ไฟ daytime ตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ
คุมโทนไว้ชี้ลงมาส่งป้ายทะเบียนเป็นไฟสวยงามมากครับ
daytime นอกจากมีด้านหน้าแล้ว มีด้านข้างด้วย
รุ่น ดี แล้วก็ชาวโมเดล
นะฮะ มีด้านข้างให้ด้วยนะครับ
ชาวโมเดลก็จะมีหลอดไฟส่องหลอดไฟท้าย
ดีไซน์มันก็จะเล็กกว่าใครเพื่อนหน่อยนะครับสำหรับรุ่นชาวรุ่นนี้
อยู่เหมือนกันเพื่อเพิ่มความสวยงามยามการขับยามค่ำคืนนะครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวหน้าจอ
ไฟของชาวจะสวยมากนะครับเมื่อเวลาขับตอนกลางคืนนะครับ
ตัวหน้าจอมันจะเป็นดิจิตอลนะ เป็นไฟเรือนดิจิตอลแต่ว่าดูในที่ร่มเนี่ยจะชัด
รถทุกรุ่นก็
แต่พอออกแดดแล้วอ่ะมันก็จะมองยากนิดนึง
performance เสียง
สำหรับหน้าจอแบบนี้
ค่อนข้างเงียบนะครับ
แต่ก็ถือว่ามองได้
แล้วก็ วิ่ง ได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับดูครับ
มีด้านบนบอกตัวแถบแบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันอยู่กี่ขีดนะฮะแล้วก็บอกความเร็ว แล้วก็รุ่นเชาเนี่ย
พี่ๆน่าจะค่อนข้างชินมือนะครับจากการขับมา
สามารถ ปรับระดับ 1 2 3 ก็คือระดับของความเร็วนะครับ
จริงจากที่ถนนใหญ่แล้วนะครับดู ทุกคนมีความคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับ
ในแต่ละระดับเนี่ยมันจะล็อกความเร็วไว้ด้วยนะครับระดับ1ระดับ2 อะไรเงี้ยถ้าจะใช้ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้คือเลื่อนลงมาที่ระดับ
แต่ก็ ระวังเรื่องความปลอดภัยอย่างที่น้องใบหม่อนบอกนะครับเพราะว่าพื้นค่อนข้างลื่นนะครับ
3 ปรับจากตรงนี้เลยนี่การปรับตรงนี้1 2 3นะฮะแล้วก็ รุ่นเชาเนี่ยมีโหมดล็อกความเร็วมาให้ด้วยนี่
นะครับทุกคน
สมมุติขับไปที่ความเร็ว50 กิโลเมตรนะฮะกดปุ่มนี้ปุ๊บ
หมุนเส้นทางไปแล้วครับพี่ใจเย็นครับโอเค
มันก็จะล็อกความเร็วที่50ให้เลยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าด้วยนะก็แล้วแต่ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีมาให้น่าสนใจดีนะ ฝั่งซ้ายก็ควบคุมไฟปกตินะครับไฟเลี้ยวแล้วก็ปุ่ม
ครับสำหรับที่ท่านใดครบ5 รอบและอยากจะเปลี่ยนท้ายรถนะครับก็สามารถมาจอด
P สำหรับ Parking เวลาจอดเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม
ได้เลยนะครับ
P ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่
โอเคครับที่ท่านแรกครบแล้วนะครับ
อีกหนึ่งจุดเด่นที่รุ่นเชาให้มานะครับก็คือตัวกุญแจ
ว่าท่านจะได้ลองตอนเช้ามาเสริมนะครับแล้วก็จะ
กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมท
มีรุ่นที่เป็นปีที่ 3 ต่าง
สามารถกดสตาร์ทรถได้จากรีโมทตรงนี้เลยโดยที่ยังไม่ต้องมาเสียบกุญแจนะ
เพื่อเพิ่ม เพื่อดูสมรรถนะรถ
ทำได้ ตัวขอเกี่ยวของก็มีให้ตรงนี้แล้วก็
แล้วหลังจากการที่เราได้
ช่อง USB
test เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบการวิ่งผ่านน้ำนะครับในเส้นทาง
ตรงนี้มีให้ มันต้องดึงขึ้นมาหน่อยนะ
ให้ดูนะครับเพื่อ
นี่
เป็น
ช่อง USB
ความมั่นใจให้กับพี่ๆด้วยนะครับ
เขามีให้ทุกรุ่นอยู่แล้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ว่ารถของเราสามารถวิ่งผ่านน้ำวิ่งในที่ที่มีน้ำ
แต่ว่า ตรงนี้มันต้อง กดเข้าไปดีๆหน่อยนะเวลาเก็บ นะครับ ก็มิติตัวรถมันค่อนข้างเล็กนะเมื่อกี้ผมลองขับดูก็คือว่า
โอเคครับพี่
นั่งคนเดียวมันก็สบายๆแหละแต่ถ้าซ้อนสองเนี่ยผมว่าน่าจะอึดอัดหน่อยนะครับการวางเท้าอะไรสำหรับคนตัวใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับรุ่นเชาแต่ว่า
มี โอเคเพื่อความปลอดภัย
ผู้หญิงตัวเล็กแม่บ้านใช้ขี่มาซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยโอเคตัวนี้ใช้ได้นะ เดี๋ยวลองมาดูใต้เบาะนิดนึงแล้วกันนะครับก็เปิดเบาะก็บิดกุญแจ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะ
สำหรับคราวนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับรีโมท
มีพนักพิงด้านหลังด้วย นะครับ
safety นะครับการขโมยแล้วก็ push start
เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ ใต้เบาะก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่นะฮะ
สตาร์ทเครื่องมีกุญแจสตาร์ท ด้วยรีโมทนะครับจะมีอยู่3ระบบ
สำหรับรุ่นชาวตรงนี้ ก็รุ่นชาวรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่มันจะเป็นลิเธียมไอออนนะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็น60 โวลต์นะครับ20 แอมป์ให้มา1ลูกตรงนี้ใต้เบาะ นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย ตัวมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ DC 60 โวลต์ 2,000 วัตต์นะครับตัวนี้ แล้วก็ล้อนะครับตัวล้อก็จะเป็นขนาดเล็กหน่อยสำหรับรุ่นนี้ ล้อจะเป็นล้อขนาด10 นิ้วนะครับล้อ10 นิ้วหน้าหลังเลยนะครับ ล้อแม็ก10 นิ้วหน้าหลัง เดี๋ยวเราลองไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะฮะนี่ก็คือรุ่นตัว SM ตระกูลของ Movela ตรงนี้จะเป็น Movela S นะซึ่งอย่างที่บอก Movela มี 2 รุ่น Movela S แล้วก็ Movela G นะครับผม ก็เดี๋ยวเราดู Movela S กันก่อนนะฮะ มิติตัวรถการดีไซน์นี่จะแตกต่างกับรุ่นชาวอย่างชัดเจนนะรุ่นชาวมันจะเป็นออกแบบน่ารักน่ารัก ตัวรุ่น Movela S เนี่ยก็จะออกแบบแบบแนวคลาสสิกหน่อยนี่เห็นนะ ก็ไฟหน้า ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าที่เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่ไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดา ซึ่งจะแตกต่างกับตัวชาวนะตัวชาวเขาให้เป็น LED ไปแล้วนะ ไฟเลี้ยวก็เช่นกันไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ นี่ดีไซน์ด้านหน้านี่จะเป็นอย่างนี้
เวลาเอสจอดแล้วนะครับผม
นะครับตัวชิ้นด้านหน้าก็มีลูกเล่นตรงนี้นี่เล็กน้อยนะ แล้วก็ตัวล้อนี่ให้เป็นล้อขอบ12นะ ล้อ12หน้าหลังพร้อมดิสหน้าดิสเบรกหน้าและหลังเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ เรือนไมล์กันบ้างตัวเรือนไมล์เป็นหน้าจอดิจิตอลก็เป็นกรอบสี่เหลี่ยมไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ก็บอกความเร็ว บอกตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แล้วก็ด้านซ้ายจะมีกราฟิกด้วยนะครับกราฟิกของจำนวนแบตเตอรี่ว่าเหลือกี่ขีดแล้วนะครับตรงนี้บอกระยะทางนะตัวนี้โหมดการขับขี่ก็คือมี High กับ Low เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวโหมด P มันยังมีมาให้อยู่วิธีปลดโหมด P ก็คือกดปุ่มตรงนี้ค้าง2วิ1 2โหมด P ก็จะปลดออกไป นี่ครับปรับ Low ปรับ High จะเป็น1กับ2แค่นั้นนะครับเรื่องความเร็ว ใช้งานจริงๆก็โหมด High ครับผม โหมด High มันก็จะทำความเร็วได้ตามความเร็วที่ ตัวมอเตอร์มันสามารถทำได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายก็ทั่วไป ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับตัวไฟสูงไฟต่ำแล้วก็แตรอยู่ตรงนี้ด้านหน้ามีช่องเก็บของ เล็กน้อยนะฮะใส่มือถือใส่ถุงมือใส่อะไรได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ มองแล้วตอนแรกนึกว่าฝาถังน้ำมันไม่ใช่นะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นตัว นี่ช่อง USB นะครับไว้ชาร์จสมาร์ทโฟน ตรงนี้ก็มีให้นะฮะ โอเค ที่วางเท้าตัวนี้พอมาเป็นรุ่นโมเบล่าเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ลองขับ นั่งสบายขึ้นนะ นั่งสบายวางขาได้สบายๆนะครับ ตัววางเท้านี่ก็ใหญ่นะครับผม ก็นั่งสบายขึ้นเยอะเลยตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังสีน้ำตาลก็คือให้ความเป็นแบบเขาก็อยากจะออกแบบให้มันเป็นคลาสสิกนั่นแหละฮะ เดี๋ยวลองเปิดเบาะดู
สถานีอย่างที่บอกนะคะเป็นการ
เรามาดูใต้เบาะของตัว Movela S นะครับผม
คุณพี่
ใต้เบาะเปิดขึ้นมาก็จะเห็นก้อนของแบตเตอรี่เลยตรงนี้นะฮะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 72 โวลต์ 20 แอมป์นะฮะให้มา 1 ลูกนั่นหมายความว่า เราสามารถซื้อแบตเตอรี่เพิ่มแล้วใส่ไปอีกหนึ่งลูกได้ตรงช่องตรงนี้นะ คือแบตลูกหนึ่งเนี่ยเขาวิ่งกันได้ประมาณ50-60 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จเต็ม 100% วิ่งได้ 60 โลเนี่ยต้องทำความเร็วประมาณ 30-40 นี่เขาเคลมไว้อยู่ประมาณนั้น แต่ถ้าคุณอยากได้ระยะทางเพิ่มในการใช้งาน คุณสั่งซื้อแบตเตอรี่ลูกนี้ใส่เข้าไปอีกหนึ่งลูกนะฮะซึ่งแบตเตอรี่นั้นราคามันยังไม่แน่นอนตอนนี้ก็ได้ข่าวมาประมาณลูกละประมาณเกือบ 20,000 เหมือนกันนะแบตเนี่ยค่อนข้างแพงอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเป็น2ลูกก็เพิ่มระยะทางได้นะครับ ส่วนการใส่ของอะไรก็แล้วแต่มันใส่ได้ไม่เยอะมากมายก็ประมาณหนึ่งแล้วกัน เพราะว่า นี่มันก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะที่ใช้งานแบบง่ายๆทั่วไปนะครับผม ตัวด้านท้ายก็มี rack มาให้ด้วยนะครับเป็น rack สีดำด้าน ตรงนี้ก็สามารถเอาไปติดกล่องติดอะไรได้ก็แล้วแต่เลยนะครับผม เนี่ยด้านดีไซน์ด้านท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวนะฮะ ก็ดีไซน์ให้มันดูเป็นความคลาสสิกนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับ ตัวมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ของ Bosch นะครับ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Movera G นะครับผมนะ ต้องบอกว่าตัว Movera G เนี่ยผมลองแล้ว มอเตอร์มันจะเป็นเกียร์มอเตอร์เป็นมอเตอร์คนละแบบกันนะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะตัว Movera G เนี่ยมันจะให้ความแรงได้ผมว่าผมรู้สึกว่ามันแรงกว่าอัตราเร่งดีกว่านะครับผมราคาของ Movera S ตรงนี้นะฮะ Movera S ราคาอยู่ที่ 89,900 บาทนะเดี๋ยวเราไปดู Movera G ดีกว่านี่ครับ Movera G ตรงนี้เลยจริงดีไซน์ไม่มีอะไรแตกต่างกับ Movera S เลยนะฮะ ดีไซน์ภายนอกเหมือนกันหมดนะครับมิติตัวรถเองอะไรเหมือนกันหมดแต่ว่า ในส่วนของมอเตอร์อย่างที่บอก นี่มอเตอร์ไม่เหมือนกันแล้ว นะครับมอเตอร์เขาให้เป็นตัวเกียร์มอเตอร์ ซึ่งตัวนี้ที่ผมได้ลองขับอ่ะ มันมีความแรงกว่านะดึงกว่าตัวนี้เห็นมีพี่คนหนึ่งตัวใหญ่ด้วยขับได้ถึง77กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับสำหรับตัว Movera G ตรงนี้นะฮะ แล้วก็พอมอเตอร์มันต่างกัน ราคาก็ต่างกันด้วย Movera S เนี่ยราคา 89,900 บาทแต่ว่า Movera G เนี่ยราคาอยู่ที่ 92,200 บาทนะครับ ราคาก็เกือบแสนแล้วนะ สำหรับ Movera G รุ่นนี้นะฮะ แน่นอนครับตัวใต้เบาะเองก็ สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้ นี่ครับเปิดเบาะมาก็เป็นเหมือนกันเลยสามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้อีกหนึ่งลูกใส่เข้าไปได้นะครับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์ก็ไม่ต่างกันเป็นดิจิตอลเหมือนกันนะฮะ แต่ราคาก็เอาเรื่องนะ 92,200 บาทนะตัวนี้ สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ โอเค ปิดกันที่รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายนี่คือรุ่น SM Wing นะครับ ตัว SM Wing ก็คือ จะสังเกตได้ว่าจะมีความดีไซน์ที่มันจะหรูหรากว่าใครเพื่อนเลยนะฮะ ดูดีไซน์ภายนอกเนี่ยมิติตัวรถก็ คล้ายๆกับตัวโมวิล่ามิติตัวรถใกล้เคียงกันแต่ว่าเขาจะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมตรงนี้นะ ชิ้นขอบตรงนี้จะเป็นโครเมียม นะครับด้านข้างที่เป็นโครเมียมตรงนี้เป็นสัญลักษณ์เหมือนคล้ายๆปีก แล้วก็เพจตรงนี้ก็ ติดไว้เลยคำว่า Wing นะครับ ตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันแต่ว่ามีการลูกเล่นมีตัดลูกเล่นด้วยตัวคลิปสีดำ นะฮะ นี่แต่ว่าตัวนี้ไฟหน้าให้มาเป็น LED นะ ก็ด้านข้าง daytime running light เห็นไหมมีการเล่นสเต็ป3ขีดนะฮะสั้น2ขีดยาวขีดหนึ่งแล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็น เหมือนเป็นแบบ เป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็น LED นะครับด้านหน้า ดีไซน์ตรงชิ้นกันชนด้านหน้านี่ก็ออกแบบมาคล้ายๆกับรถคลาสสิกอะรถคลาสสิกสมัยก่อนนะ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะแต่ผมไม่ขอบอกแล้วกันว่าแบรนด์อะไร <laughs> ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือตัวล้อ นี่ ล้อแม็กตัวนี้จะดูหรูหรากว่านะ ก็เป็นแบบว่าสี two-tone ก็คือสีดำตัดกับตัวสีแบบสีคล้ายๆโครเมียมเงาๆนะครับ ตัวล้อแม็กเป็นล้อ 12 เหมือนกันนะถ้าดูจากตัว โมวิล่าแล้วก็ขนาดเท่ากันแต่ตัวล้อเนี่ย มันจะดูหรูหรากว่านะครับ ตัวด้านท้ายนี่ด้านท้ายก็จะเป็นสีเทามีมาให้นะครับผมไฟท้าย LED แล้วก็ตกแต่งด้วยตัวขอบที่เป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น LED เช่นกันนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ในส่วนของมอเตอร์เนี่ยมันจะเหมือนตัว Movila S นะ มอเตอร์มันจะเป็นมอเตอร์แบบของ Bosch นะครับผม แล้วก็ ด้านในอีกหนึ่งจุดใต้เบาะ จุดที่แตกต่างก็คือตัวใต้เบาะเนี่ย มันจะมีแบตเตอรี่แค่ลูกเดียว แบตเตอรี่ของ SM Wing ก็คือจะเป็นแบตเต็มๆตรงนี้1ลูกเลยนะครับใต้เบาะ ไม่สามารถซื้อแบตเพิ่มได้เหมือนตัว Movila นะ ตัวนี้ก็แตกต่างกันตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เขาให้อะแดปเตอร์มา อะแดปเตอร์จะเป็นอย่างนี้ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ SM Motor ทุกรุ่นนะครับ ที่รีวิวไปวันนี้สามารถยกแบตเตอรี่ ออกไปชาร์จที่ห้องได้ไม่ว่าคุณอยู่คอนโดหรืออยู่อพาร์ตเมนต์นะฮะคุณสามารถดึงแบตเตอรี่ออกมาแล้วไปชาร์จที่ห้องได้นะครับตัวนี้ก็ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ สำหรับราคา ตัว SM Wing ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 95,700 บาทนะครับ ราคาจะแพงที่สุดเลยในรุ่นในทุกรุ่นฮะ 95,700 บาทนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะได้ลองขับตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ HSEM Motor ผมได้ลองตัวชาวรุ่นเล็กแล้วก็โมบิล่าตัวที่เป็นโมบิล่า G นะแต่ว่าตัววิงเนี่ยได้ลองไปแป๊บเดียวนะฮะซึ่งต้องบอกว่าแต่ละตัว character จริงๆไม่ต่างกันมากนะการขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเท่าที่ได้ลองวันนี้ช่วงแรกต้องปรับตัวพอสมควรเลยเพราะว่าเวลาเราบิดคันเร่งเนี่ยความรู้สึกอ่ะ มันจะยังไม่มาเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์แต่พอมันมาแล้วมันดึงเลย พอมันดึงเนี่ยต้องระวังแล้วขับไปสักพักหนึ่งเริ่มชินทีนี้พอออกถนนใหญ่ได้ลองขับไปวันนี้ก็ ถือว่าปรับตัวได้ไม่นานก็ใช้งานได้นะครับข้อสังเกตอีกหนึ่งอย่างคือแน่นอนครับเขาบอกว่าชาร์จไฟ 100% เนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณ60 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขความเร็วที่ไม่เกิน 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะประมาณนี้นะ ถามผมว่าถ้าการใช้งานทั่วไปสำหรับแม่บ้านหรือว่าใช้ในซอยขี่ไปตลาด ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์นะแต่มันก็จะมีในส่วนของราคาที่จะเป็นตัวชั่งน้ำหนักว่าราคาไล่ตั้งแต่ 40,000 80,000 90,000 ในแต่ละรุ่นเนี่ย มันก็ต้องชั่งน้ำหนักเรื่องโอเคคุณไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับการดูแลรักษาน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์ที่เป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์เดี๋ยวผมจะขึ้นชาร์ตให้ดูนะว่าเขาทำชาร์ตมาแล้วว่าถ้าคุณใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า1ปีคุณจะ เสียเงินในการคิดออกมาในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่กับมอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันนะ1ปี เป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูครับกับราคารถแบบนี้แล้วก็การใช้งานที่ตามข้อจำกัด ใช้งานความเร็วต่ำขับไม่ไกลนะครับแบตถอดออกไปชาร์จได้นะครับอยู่คอนโดก็ใช้งานได้ตรงนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าคุ้มหรือไม่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าวันนี้ทาง HSEM Motor ก็นำเข้ามาเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะได้มอเตอร์ไซค์ที่ประหยัดแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมันดูแลง่ายๆชาร์จไฟอย่างเดียวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็วันนี้ก็ผมก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ได้ลองขับไปแล้วนะครับรีวิวพาดูรอบคันไปแล้วครบหมดแล้ววันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสได้พาดูรุ่นอื่นๆเจาะลึกรุ่นไหนอีกก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ